อู้จับปลากลางคืนพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เทคนิคปลาคอพี่น้องนี่
ถือลูกเรียมหัวถือเลยกันเลยครับ
ซอยคั้นปลาคอ
ครับใหญ่
โอ้คุณว่าบ่มีหรอก
ไม่หลด ให้หมูมาเอาไว้
ตายแล้วบ่
หลายเติบพี่น้อง
คอตัวนี้ตัวใหญ่ เงาหมดพี่น้องมันกลางคืน ขันสมปลาคอเด้อพี่น้องเอ้ยขันกลางคืนเอากลางคืนอีกปลาก็ได้ปุ่น ชุมเอาก็เอา
คนไหนใช่ไหม
พี่ พี่น้อง โอ้ย กับปลาหัวใหญ่เนาะปลาหัวใหญ่อยู่
บวงไง
พี่น้อง นี่ก็ยังดิ้นคือเก่า
หามเด็กเขาหามโรงเรียน
มาพี่น้องฮักก็ขึ้นแต่น้องนี่เนี่ยน้องนี่ ไปหาขันชมมดแดงนี่พี่น้องนี่
อ่านี่นี่กินหลอดติ๊บไผ่กะ
ข้าน้องอืม
เอานี่พัก
ขันชมมดแดงนี่นี่นี่
นี่ชีชอบ
มาพี่น้องเออมดแดงกัด
ได้ตัว
นี่พักติ๋วพี่น้องนี่พักติ๋ว
ข้าวเย็นนะเขา
เบิ่งลองดู
เอากิน
เป็นจังได
ข้าวเย็นนะ
อือเขา
อืม ขอโทษขออภัยเด้อผู้บ่กินดิบพี่น้องนี่
อืม
มันสุกแล้วแหละของว่าขันชมเลย อันนี้ว่าแจชม
แล้วหัวจะก่อนเอา
ที่นั่นละแจ่วชม
พี่น้อง
ยัง
บ่
อืม
น้ำฮ้อนมาไปแจวนี่นี่
อืม
เอาฮอนไปละแจ๋ว ฮอนไปทางระบายอีกอันหนึ่ง
เคยจิบ่
อืม
เฮ้ยวะ
สุดยอดอย่างเลย
เคยจิบ่แม่นคน แจ่วชมนั่นแหละ
อืม
ว้าวตัวบ้าน
จักที่ไหน
บ่
นี่ก็ชม
หมอหากมาอีโต้
อืมปลาคักพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้อง
มาพอได้พักตีจังงา
เอฟ ซีทุกคน สุขูทุกคน
เดี๋ยว
บ่ว่าภาคเหนือภาคใต้และต่างประเทศนำเด้อพี่น้องมีผักนางอังหยาหลายอย่าง
เดี๋ยวพาตัว
ปลาตัวพี่น้องเอ้ย คัก
ไปไปนะหันบ่พ่อแม่งขนุนบ่เนาะ
อืม
เอื้อมก่อน
อืม
มันวนอยู่
ฟ้าเอื้อมก่อนหู
สุดยอดเลย
ว่ะ
อะไรเอาออกมาที่ผักฮะ
เอาให้
ใช่นี่นี่กระซ้ำนี่สิ
อ่ะเฮ้ยไป
ปลาโต เฮ็ดไว้ผักบ่หมดบ่
กินแบบ
อืม
บ่กินบ่เมีย
มาแล้วพี่น้อง
ใช่ไหมใช่ไหมช่องใช่ไหม
อืม
เพิ่งได้พักเตี้ยว
อ๋อ
มันบ่แยบเลยจัง
พักติวผักอืม
ผักข้อนี่
บ่ได้นะ
จะพาจะข่าวร้ายมั้ง
อย่าเผาใช้ข่าวร้าย
กู
แล้วแจวชมอ่ะคักว่ะ
ครับแล้วแจ่วชม
ลืม ลืมพออีลิ้นเนาะ
ชมครับเนาะ
คักเว้ย
จะได้ชมแจว
นี่แหละชม
ผักเขียวหมด
จางบ่
บัว
อื
แต่เกิดมานี่ได้กินก่อยปลากลางคืนอยู่คันหนอง
สุดยอดพี่น้องเอ้ย มา
แซ่บเรื่องอยู่
กินหลายคนแบบนี้ครับ
นี่เด้อแจ่วตัวชมเด้อนี่
ตัวละชมแห้ง
เสียลูกโดดบ่มีบ่
บ่ต้องการตัวชม
มีมีอยู่นะแต่เห็นอยู่
มาคือตึกเผาต้นหอน เผาหอนนี่ ตกข่อยพายมาแตะบานนะวะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินได้ข่อยหลิมันจะชีอายแล้ว
เผาหอน อืม
ได้ลูกชีคนและชีอายเหรอ แล้วปลาดุกลอยคนชีได้ลง เที่ยวจะลงแล้วได้ไหม
อืม
ลงโหลดได้ลงโหลดได้
อืมลงได้แล้วคน
อืม
มือมันจางอยู่เงี้ยนี่
อืม
ดึกกระเปลือก
เต็มแล้ว
อืม มันจาง <coughs> กันกินอิ่มเขาบ่กินนั่นหรอ
ตัวนี้ได้เรื่อง
ตัวนี้ชม
อืม สุดยอดเลยเว้ย
สิบเขาคือพอเปิด
ตัวชมบ่แจ่ว
ใช่คน
อืมเจอชมแล้วแต่
เอามาแปะ
จำเบิ้งโรงเรียนจะกินอันนี้หรือจะแปะเบิ้ง
มันเข้ากันเลย
ติดข่าวห้องฉี่ เบิ้งหนึ่งเลย มันหลาย
ตัวนี้จะเข้มกว่า
อ่า
เจอจะเข้ม
อืม
ก็บาเบิ้งลุ้นแปะติดข่าวคนบ้าพ่อเจ้า
กินพันพี่น้องเอ้ย อืม
ไหน
อืม
เฮ้ย
อีแม่มั้ง
เจ้าเขา เบิ่งดูเอาเบิ่งตัวชมเบิ่งดู
อืม
เปรี้ยวพวกอันนี้บ่ได้บ่ได้
พี่น้อง มาต่อ ยอดพี่น้องเลย
ยานทอกินหมูเบิด หลายเกิน ทอตัวเดียวนี่หรอวะ
อืม
ขอตัวเดียว
อะไรคุณโดนพอดแล้วปะ
อืม คู่แจวพี่น้อง
สอง
อืม
กินพันเนาะ
จะใช้ถูกพันมั้งพักหาเขาเอ้ย
กินพันป่า
แซ่บเนาะ
อืม
อ้าวปลาสามตัวเลย
สามตัวนึงได้เหรอ
อืม
เห็ดหลาย
สุดยอดเลย
ทอตัวเดียวกับพอแห้งแล้วเนาะ